โอโม่มา
อัดเรียบร้อยแล้ว normal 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 อันนี้รีวิวตัวละครอยู่ใช่ปะ ระวังนี่มิสกิเลย อุ้ยมิสกิตีแบบ circle AOE ด้วย ตีเอตีเอ มิสกิตีเอ
จริงเหรอ โหดเกิน
อู้ ระวังมิสกิไว้ เฮ้ยวางไว้ตรงไหนดีวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
แต่เดี๋ยวระวังจีดอทไว้ข้างหลังนะ
มันตี5วิ เลเวล1นั่นเนี่ย อันนี้เราอัดคลิปอยู่ใช่ปะ ใช่ น่าจะอัดคลิปอยู่
เอ็งใช้อัดคลิปอะไรอ่ะ
ใช้ OBS ใช่ใช่ใช่เองเพียว ใช้ OBS
เอ๊ะ
เนี่ยมิสกิตีเอเฮ้ย
ได้อยู่
ตัวใหม่ในตู้เซตอะ
อุ้ย เท่จังอ่ะเท่จัง
มันตียังไงอะอ๋อ ลืมเปิดเอฟเฟกต์
เชิญ
<laughs> เราลืมเปิดเอฟเฟกต์มัน
เอ้ยคู่ในคู่ใน
คุณนายเหรอ
เปล่า
อ้าว
ใช่
คุณนาย นะ
มาคู่ใน
ปิ้วอู้อะ ฮะ
วัด
what
มาคู่ในแบบเด้งแบบ หัวนอกหัวเอ็มบอท
แบบฟินิทีมอะไรเงี้ยเหรอ
หัวบอทเลย เอ็มบอทอะ
<laughs> ดูนะดูดิ มิสกิ <laughs> วิเดี๋ยวเราขออัด เดี๋ยวเราขอทำโปรไฟล์ก่อน โปรไฟล์ โปรไฟล์ ทำโปรไฟล์ เรียบร้อย อัด
เอ็งไม่ต้องห่วงตัวหลุดนะ
ได้เลย
บางสิ ฮัลโหลครับวิวเวอร์
โอเค วันพีซ เดี๋ยวระวังตัวตั้งก่อนเลย โอ้โห ดูดิ damage 1,102 อ่ะ ตี5วิโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
เดี๋ยวถ้าโหด damage เยอะ damage ประมาณ100,000 damage ประมาณ100,000แล้วใช้อันนี้น้อยอ่ะใช้อะไรนะใช้ตังค์น้อยเองว่า
เงินน้อยเงินน้อยเงินน้อย
น่าจะเป็น meta ของคนเวลน้อยๆอ่ะเองว่าไหม
ไม่แต่มันอยู่ในตู้เซตอะ
อ๋อ
ถ้าเราว่าในตู้เซตน่าจะมีตัวดีๆนี่เลย ยกเว้นไอบาติโล
เออ
<laughs> บาติโล <laughs> damage 10,000
ไม่ใช่ ตัวบาเรียใช่ไหม
เอ็งเอาโอวินมาใช่ไหมเอ็งเอาโอวินมาใช่ไหม
เออเอามา
โอเคโอเค <laughs> แล้ว คิวดิ
เดี๋ยวเราฟาร์มเงินก่อนนะ
ได้เลยฟังเงินได้เลย วันปี
อัพขั้นสองดิ
ไป อัพขั้นแรกใช้เงิน 1,000 บวก damage แค่
โอ้
1,350 โอ้โห ลองอัพดิ น่าจะเป็นตัว meta story มั้ง
เมตาเกินไป
มันชื่อว่า Snake Shield เฮ้ย ตอนนี้ damage 2,452 แล้ว อันนี้ เขาเรียกอะไร ระยะ 49 ตี5วิเหมือนเดิม
เอลใหญ่ไหมเอลใหญ่ไหม
AOE น่าจะประมาณตรงเนี้ย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ อัพไปเลยขั้นที่2บวก damage 2,000แค่นั้น มันดีแค่ damage เหรอหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยคุณนายมันปลาคุณนายโคตรเท่เลย เนี่ยปลาคุณนายปิ้ว คุณนายยังปลาค้างเลยไม่เก็บด้วยเฮ้ยท่าต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วเองท่าต่อไปเปลี่ยนท่าแล้ว เปลี่ยนท่าชื่อเป็นทอร์นาโดวายพุช ชื่ออะไรวะ อัพใช้เงิน 1,750 บวก damage 2,500 บวก 10 แรน
เดี๋ยว แต่ว่าโหดนะแต่
อัพไปเลย
มันเป็นตัวตีแรงเนี่ยไม่รู้ว่า
ดูดิท่าอู้อู้ โอ้โอ้โหโอ้โห ดูไปดิท่ามัน ดูท่ามันดิก็อลังการอยู่นะ
ใช้มือด้วย
ดอกเนี่ย
อลังการแต่ว่า damage
ตอนนี้ damage อยู่ที่ 6,952 แล้วอ่ะอุ้ยตัวหลุด
แต่ว่า damage มาระวังเจนอโร่
อ๋อโอเค ต่อไปใช้เงินอัพ 1,500เนี่ยไอ้นี่เพิ่งขั้นที่4นะน่ะใช้เงิน 3,000 เฮ้ยไม่ดิ damage 3,000 เออใช่อัพไปเลย
แต่ว่า damage มันน้อยนะ
damage น้อยแต่ว่าโอ้ แต่ก็ดีนะ เราน่าจะเป็น meta story แทนจีโนสแล้วเนี่ย เอามาแทนจีโนสเลย
Meta Story มีอีกตัวหนึ่งแล้วอะตัวอะไรนะตัวที่มันเป็นแบบห้าดาวตัวแบบ ตัวที่มันใช้สปิริตอะ ที่มันเป็นบอลสีฟ้า แล้วก็ใส่ orb อะที่มัน demon อะไร demon spirit อะ
Demon Spirit
โซสุเกะ
ฮะ
โซสุเกะ
อ๋อ ไอตัวนั้นบอกเลยแหลกมากแน่ๆ
เห็นตอนนั้นเราดู
อ่ะ
YouTube แล้วมันเขียนว่า Meta Story อะ
อ๋อ มันแหลกๆมา อัพไปเลยใช้เงิน 2,500 บวก damage 4,500 บวก range 10อะ เฮ้ย ดีอยู่นะ meta story นะทำไมพูด meta story โอ้โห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 เอฟเฟกต์ใช้ได้นั่นน่ะ สายฟ้าผ่าตุ้ม
เอาผ่าอะไรเนี่ย
สายฟ้าผ่างู
ไม่ใช่งูเว้ย
ไม่ใช่งูเหรอ
ขี้
ฮะ
ก้อนขี้
<laughs> ก้อนขี้
ก้อนขี้สีเหลือง
ก้อนขี้สีเหลืองโอ้โห ตอนนี้ damage 14,452 แล้วก็เวลาการโจมตี5วิ range 69โคตรเท่โคตรเท่ อันนี้เราสุ่มครั้งเดียวได้นะใช้เอเมโล50สุ่มครั้งเดียวได้เลย โคตรเท่โคตรเท่
เราอัพเกมแล้วขั้นสามก่อน
อู้เองมีเงินพอที่จะ buff โอวินเปล่า3ตัว
มี
มี
8,000อ่ะ
5,100 คูณ 3ได้ประมาณ เฮ้ย1,500ดิ 1,500 คูณ 3
เวล50แต่ว่ามี orb อะเวล50แต่มี orb อะ
เองขั้นแรกเลยเองมาวางตรงนี้ก่อน เองมาวางเออร์วินตรงนี้ก่อน
ได้ให้วางเลยใช่ไหม
มาวางตรงนี้ก่อนเลยอย่าเพิ่ง buff ก่อนนะแค่วางตรงนี้แล้วก็อัพไปเต็ม มองตรงนี้อัพเต็มอัพเต็มยัง อัพเต็มแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่ง buff ก่อน เองดูระยะแล้วดูระยะท้ายสุดเลยสมมุติระยะมันอยู่ตรงท้ายสุดตรงนี้เองก็มาวางโอวินไว้ตรงนี้ดูระยะมันท้ายสุดตรงไหนก็ไปวางตรงนั้น
มันอยู่ตรงนี้นี่มันเขาเปิดท้ายสุดตรงนี้ ท้ายสุดก็อยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้โอเคตรงนี้
โอเค ถ้าถึงมิสกินี่คือไอ้นี้เห็นยังอัพเต็มยัง จากนั้นก็ไปวางท้ายสุดของมันเลยท้ายระยะของมัน
ต่อระยะมันเหรอ แล้วต่อไปไหนอะ
ต่อระยะท้ายของมันต่อระยะท้ายเหมือนตัวแรกอะที่เองมา
ไปต่อ เอง showcase ก่อนเดี๋ยว buff ระยะให้คนดูดูก่อนว่า damage เท่าไหร่
ไม่อย่าเพิ่ง buff ก่อนต้องใช้3ตัว
โอเค3ตัวใช่ไหม
เดี๋ยววางท้ายสุดต่อเลย
ดู
เนี่ยเวลา buff อยากรู้ว่าตัวละคร damage เท่าไหร่เวลา buff อะ อัพเต็มแล้วใช่ไหม
อยาก เราอัพอยู่ โอ้ย กดไม่ได้รอแป๊บครับคนดู
<laughs> เราปั๊บคุณดูอันนี้อัพเต็มใช่ไหมจากนั้นก็ buff ตัวท้ายสุดเลย buff ตัวท้ายสุดไปยังตัวแรกสุด เราใช่ไหม
กดตัว
เราใช่ไหมแล้วก็ buff
บัฟแล้ว อุ้ย
อุ้ย damage
สี่มือ ว้าว
43,356ก็เทก็เท เทเงินไปใหม่คนนี้เนี่ย
ไม่ มันอื้อแต่มันต้องใช้มือด้วย
โอ้โห
มันอื้อเป็นก้อนสีเหลืองเหลืองอ่ะ มีเห็นปะ
<laughs> คุณดูบอก โอ้ไม่ดูเลย <laughs> เมื่อกี้อูซุยมานะถ้าจำไม่ผิดอูซุยมา แต่ไม่สุ่มเพราะว่าไม่มีเอมิโลพอ
โอเค
Robux ไม่มีแฮ โอ้นี่จบคลิปเลยปะเนี่ย ทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูทักทายคนดูตรงนี้หน่อย
เอ็งเขียน slash ev 3 2
อย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่ง สไลด์อีเดนพร้อม3 2 1
บายบายครับคนดู
บายบาย